สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดไฟท้าย แอล อี ดี ทรง Benz สำหรับ ฟอร์ด เอเวอเรส นะคะ แอล อี ดี เต็มระบบค่ะ ตั้งแต่ไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟเลี้ยววิ่งนะคะ ไฟถอย แอล อี ดี สีขาวค่ะ สำหรับโคมไฟท้ายตัวนี้นะคะ มีทั้งโคมสีแดงและโคมสีสโมกควันบุหรี่ค่ะ ไฟเลี้ยวจะเป็น action เลี้ยววิ่งนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ เส้นจะวิ่งออกจากด้านข้างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ